ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนอยู่แล้วทุกคนนะสู่ช่อง Just Jay ค่ะวันนี้กับเกม Cat Fantasy กันอีกเช่นเคยเนียวเนียวนะฮะ ซึ่งจะบอกว่าวันนี้ตื่นเต้นมากทุกคนเพราะว่า เป็นตัวละครมืด ไม่ใช่ตัวแรก เป็นตัวที่สอง แต่เป็นตัวแรกที่จะให้เราสุ่มนะคะ เป็นเจ้ใหญ่นะคะ คือเป็นอาเจ้เป็นตัวแม่ตัวมัมนะคะ ที่แบบว่า สยบหมดทุกการเคลื่อนไหว เพลิงพิโรธไร้พันธนา คือน้องเป็นตัวที่เก่งมากๆ คือจริงๆไม่ไม่ต้องบอกว่าเก่งทุกคนก็น่าจะรู้จากการที่น้องเนี่ยเป็นตัวมืดตัวแรกที่เข้าตู้นะคะ คือซิเวตเนี่ย ตัวนั้นถามว่าเก่งไหม จริงๆอ่ะเจก็รู้สึกว่า เก่งแต่ต้อง ใช้แบบดาวค่อนข้างเยอะกว่าจะเก่งจริงๆ แต่มิโนทาร่าคือแบบ เป็นตัว cri ทุกคนที่ถ้าใส่ cri ถ้า cri เจแกถึงเนี่ย บอกเลยว่า มากี่ตัวก็โดนเจ้แกปาดหมดนะคะ เออ วันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะมารีวิวในส่วนของ skill ของเจ้มิโนทาร่าเนาะแล้วก็มาสุ่มกาชากันเอง วันนี้เตรียมมา สามหมื่น กว่าพาโทษแดงเลย ก็หวังว่าเจ้จะใจดีกับเรานะคะ คือเจ้เนี่ยจะเป็นแบบสุ่มเหมือนน้องน้องฝนเลย ก็คือเป็นการสุ่มแบบว่าสุ่มไปเรื่อยๆ คือไม่มีการันตีแล้วก็ ต้องเอามาแลกในส่วนของร้านค้าเอานะคะ ก็คือเอาแบบตัว Dark Light Limited มาแลก วันนี้คือแบบใจไม่ดี แต่เจ้คือต้องจัดอะทุกคนคือแบบของมันต้องมีก็เลยแบบเออมาอัดคลิปดีกว่านะทุกคนก็ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วนะคะ ว่าการสุ่มเจมิโนทาร่าของเจเนี่ยจะเป็นยังไงกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะแล้วก็ไปดูกันเลย มาทุกคนขออ่าน skill เจให้ดูก่อนนะคะ นี่ตัวแม่ตัวมัมปะล่ะ คือแบบเจแกแบบตัวแม่ตัวมัมปะล่ะเออ และ skill ที่เจบอกว่าแบบมันเด่นเรื่อง cri เพราะอะไรเดี๋ยวมาดู เขามี passive เพิ่มอัตรา cri ให้ตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเริ่มการต่อสู้ จะเข้าสู่สถานะดำดิ่งเมื่อใช้การ skill จะได้รับพลังงาน ultimate หนึ่งแต้ม คือน้องฝนเนี่ยเกิดมาพร้อมกับ เอ่อ ultimate ที่เยอะกว่าคนอื่น แต่เจ้แก ฉันอาจจะไม่ได้เกิดมาพร้อมกับพลัง ultimate แต่แค่ฉันกดใช้การ์ด skill ฉันก็สามารถได้พลังงาน ultimate เลย คือโคตรจะโกงนะทุกคน คือแบบ สมกับที่เป็นตัวมืดอะเออ แล้วก็มาดูในส่วนของการ์ด skill นะคะ การ์ดแรกนะคะ สร้าง damage ใส่ศัตรู เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนาะ ได้รับ damage cri เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม turn แล้วถ้าอยู่ในสถานะจอมปีศาจ คือเจ๊เกมมีสองร่างนะคะ ร่างธรรมดาปกติก็จะแบบถือแบบสามง่ามแบบนี้ แต่ถ้าเจ๊แกโมโหเป็นเข้าเข้าร่างปีศาจเมื่อไหร่เนี่ย ก็จะมีแบบว่าเหมือนมือมังกรออกมานั่นเอง เดี๋ยวพาไปดูพาไปดูแน่นอน เออ แล้วก็ถ้าอยู่ในจอมปีศาจอ่ะ ก็คือสถานะจอมปีศาจจะมี ทำ damage ใส่ศัตรูเนาะ คนนึงเป็น damage บทขยี้นะคะ สร้าง การโจมตีนะคะ damage สองเท่าของ damage cri ซึ่งเจ๊แกเป็นคนที่ cri แรงอยู่แล้วไง และมาดูการ skill ใบที่สองนะคะ จอบแห่งความทุกข์นะคะ เออ สร้าง damage ใส่ศัตรู แล้วถ้าอยู่ในสถานะจอมปีศาจคือสร้าง damage ใส่ศัตรูเป็น damage บวกขยี้นั่นเอง ทุกครั้งที่มีพลัง ultimate หนึ่งแต้ม จะเพิ่ม damage พื้นฐาน สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคือแบบ แล้วเจ๊แกแค่ใช้การ์ด แค่ใช้การ์ดเจ๊แกก็ได้มีพลัง ultimate แล้วอะทุกคน คือแบบเป็นตัวที่โคตรแรงแบบแรงมหาปลัยมากนะคะ เออ แล้วก็มาดูในส่วนของ ulti อันนี้คือ ใช้ปุ๊บจะกลืนกินการ์ดหนึ่งใบ เลือกการ์ดมากินนะคะ เสร็จแล้วจะเข้าสู่สถานะจอมปีศาจ และพอเข้าปุ๊บ เจ๊แกเนี่ยจะ ไม่ได้รับเออเขาเรียกอะไรนะพลังงาน ultimate แล้วนะ ถ้าสมมติว่าใช้การ์ด ก็คือเจ๊แกจะอยู่ในสถานะปีศาจเลย แล้วก็ใช้การ์ดอะไรเนี่ย เจ๊แกก็จะไม่ได้ไม่ได้ตัวแต้มพลังเพิ่มแหละ แต่ว่าการใช้การ์ด skill แต่ละครั้งนะคะ จะใช้พลังงาน ultimate หนึ่งแต้ม คือปกติใช้การ์ด skill จะได้รับ หนึ่ง แต่อันนี้จะใช้พลังงาน ultimate หนึ่งแต้ม และนอกจากนี้ทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของอัตรา critical ของตัวเอง จะเพิ่ม damage ขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์สูงสุดไม่เกินร้อยคือเพิ่มได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคนแบบ what มาทุกคนเดี๋ยวถัดมานะคะ เรามาดูในส่วนของ skill animation การต่อสู้gameplay ของเจดีกว่าเนาะซึ่งเมื่อกี้นะคะก็เป็นการใช้ skill เนาะ skill หนึ่งนะคะ ก็หลังจากที่ใช้เสร็จปุ๊บนะคะ มาดูเจนะคะ เจก็จะได้ damage cri นะคะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คือตัวแกเนี่ยเป็นตัวที่แบบ damage cri เยอะมากนะแล้วก็ได้เสริมเพิ่มจาก skill อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ skill อีก skill หนึ่งนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้จะได้ในส่วนของเอ่อ เอ ที เค เพิ่มขึ้นเนาะก็คือเป็นตัวที่ buff buff ตัวเองดีมากนั่นแหละก็คือเหมือน buff damage ตัวเองอะได้ดีนั่นเองนะ support ตัวเอง คือไม่ support ใครฉัน support แต่ตัวเองนะ
その覚悟
เพราะว่าฉันสามารถเก็บทุกคนได้ด้วยตัวฉันเองอะไรประมาณนี้นะคะ
見せてもらおうか。
ก็คือได้ เอ ที เค เพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ เป็นเวลาสอง turn เนาะเจยังไม่ได้เข้าร่างแบบ
その覚悟見せてもらおうか。
ประทับองค์เลยอะยังเก่งขนาดนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะใช้ skill ultimate ให้ดูเนาะว่า หลังจากที่ใช้ skill ultimate ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะก็กดใช้ skill ultimate นะคะ เสร็จปุ๊บเขาก็จะเลือกกินการ์ดหนึ่งใบเนาะเราก็กดให้เจกินนะคะ เสร็จปุ๊บเจก็จะเข้าสู่นี่เลย ร่างปีศาจของเจ้นะคะ ก็จะมีแบบว่าเป็นเหมือนมือปีศาจแล้วก็เป็นเขาปีศาจขึ้นมาเนาะเหมือนมังกรนะคะ แล้วก็หลังจากเนี้ยคือเจ้เนี่ยเวลาใช้ skill นะคะ ก็จะค่อนข้างที่จะแรงขึ้นมากนะ แต่ว่าจะไม่ได้ในส่วนของเอ่อแต้ม ultimate เพิ่มขึ้น
その覚悟見せてもらおうか。
แต่ว่าแต้มเจ้จะเป็นสีแดงเนาะแล้วก็ถ้าใช้การ์ดก็จะกินแต้มสีแดงไปนั่นเองนี่เป็นไงคือจริงๆอะอยากแบบว่าต่อสู้ต่อให้ดูมากเลยนะ แต่คือเจ้แบบ ulti ปุ๊บแล้วเก็บหมดอะทุกคนคือแบบ
効果よ、燃え盛れ。
ตัวแม่เวอร์เนี่ยเอาตีนตบกล้องไปสักทีนะคะเออคือสุด ลดปัง ถัดมาเนาะเดี๋ยวเรามาสุ่มกาชาตัวแม่ตัวมัมนะคะเพิงพิโรธไร้พันธนาการดีกว่าเนาะมิโนทาร่านั่นเอง ซึ่งเขาก็ใช้พาทดแดงแบบนี้นะคะ ในการเปิดถ้าใครจำลักษณะสไตล์การเปิดได้เนาะก็จะเป็นเหมือนของน้องฝนเลยที่เป็นตัวแสงก็คือไม่ได้มีการันตีนะคะ ก็คือเปิดไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะเก็บในส่วนของชิ้นส่วน Dark Light ตรงนี้เนาะถ้าเก็บครบ หนึ่งพัน แต้มอะไรเงี้ยเราก็สามารถแลกเจได้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งตัว เออนะก็ผลึก Dark Light นะ ซึ่งจะบอกว่า จริงๆแล้วถามว่ามีโอกาสได้เป็นตัวไหมคือตอนที่เป็นน้องฝนนะคะมีคนได้เป็นตัวนะทุกคนซึ่งเจก็งงมากว่าเขาเปิดยังไงทำบุญวัดไหนทำไมถึงแบบสามารถเปิดออกมาได้เป็นตัวได้อะคือ มามาป้ายยาหน่อยเออไหว้พระวัดไหนนะคะไปบนวัดไหนไปทำบุญวัดไหนนะเพราะอยากได้มากแต่แบบไม่เคยได้เลยต้องเก็บเศษนะคะเก็บเศษน้ำตานะคะมาแบบว่าแลกเอาเนาะแต่ว่าถามว่าเจ้คุ้มไหมนะคะก็คุ้มสมศักดิ์ศรีนะเป็นตัวมืดตัวแรกที่เขาตู้เนาะแล้วก็ skill เนี่ยค่อนข้างโดดเด่นนะคะแล้วก็มีความแบบเก่ง เออเขาเรียกว่าไงอะ damage ค่อนข้างแรงแล้วก็สุดเหมือนกันนะคือสุดพอๆกับน้องฝนเลยแล้วก็ ตีหมู่ไงในส่วนของตอนที่เจ้เป็น ulti ไงเออตอนตอนเจ้เข้าร่าง ulti ใช่ไหมเจเจ้ก็ตีแรงตามแบบ cri อยู่แล้วยิ่งคือปกติตีติด cri มันตีแรงอยู่แล้วไงทุกคนแล้วยิ่งแบบว่าเอา damage cri มาแบบปรับเป็นแต้มในส่วนของ เอ ที เค อีกมันก็ยิ่งแบบยิ่งแรงไปอีกแล้วพอฮิตสุดท้ายที่เจ้จะจะแปลงร่างกลับอะเจ้ก็ตีหมู่ไปอีกมันก็เลยค่อนข้างที่จะแบบว่าเออสมราคานะเจมองว่าค่อนข้างสมราคาเนาะเนี่ยแล้วก็เรามาแลกเจ้ได้นะคะ หนึ่งพัน แต้มปั๊บอย่างนี้นะคะคือ
我は
คุยเพลินๆนะเหมือนจะไม่เยอะ
深淵より大地を仰ぎ見し者。
แต่เราเปิดไปแล้ว
あらゆる汚
ครึ่งหนึ่งนะคะจาก สามหมื่น พาไทยแดงนะคะตอนนี้เหลือ หมื่นเจ็ดพัน นะทุกคนก็นะคะเราก็ทำเป็นแบบไม่ต้องใส่ใจมากเผื่อแบบว่าเจ๊จะกระโดดออกมาเซอร์ไพรส์แบบว่าเป็นตัวแบบว้าวออกมาแบบนี้นะเออพูดไปงั้นแหละทุกคนพูดไปงั้นแหละหวังว่ามันจะเป็นไปได้นะแต่ก็อ่ะไม่เป็นไรคนเราดวงไม่เท่ากันเนาะแข่งเขาเรียกอะไรนะแข่งเรือแข่งพายมันแข่งกันได้แต่แข่งบุญแข่งวาสนามันแข่งกันไม่ได้เนาะเราก็ จำใจเติมไปให้เท่าจำนวนนะจ๊ะซึ่งจริงๆเจคิดว่าจะเปิดสักหนึ่งดาวเนาะทุกคนคือไม่ได้มี budget เยอะอะถ้าใครแบบว่าเป็นสายสุลต่านหรือว่าแบบเออสายเติมอยู่แล้วไม่ได้ซีเรียสอะไรเงี้ยเจแนะนำแบบดันไปสี่สี่ได้ก็ดีหรือว่าแบบฉันแบบเออรวยมากเลยจ้ะตัวเจต้องเหมาะกับแบบตัวละครเจเจก็หกดาวไปเลยก็ได้เหมือนกันเนาะ แต่ว่าจะบอกว่าสายฟรีจริงๆก็ควรจะเปิดตัวนี้เก็บไว้สักหนึ่งไม่ต้องมีดาวก็ได้หนึ่งตัวก็ได้เนาะเออเจว่ามันก็ค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่อะแป๊บๆได้อีกหนึ่งตัวแล้ว อะมาค่ะได้หนึ่งดาวแล้วเจ้ยินดีต้อนรับมิโนทาร่าเข้าสู่ดีนี่คือ skin ของเจ้นะถักทอรังไหมก็คือ เหมาะกับการเป็นตัวแม่นะเออ
我は
เราก็ต้องมี skin ด้วยปะ
深淵より大地を仰ぎ見し者。
เพราะว่าแบบ ตัวแม่ตัวมัมไงถ้าไม่ใส่ชุดมันก็จะโป๊ไงเราก็ต้องเปิดต่อนะฮะเปิดไปอีกหนึ่งหนึ่งอันนะฮะ แต่ว่าเมื่อกี้มันสองร้อยใช่ไหม สองร้อยก็เปิดประมาณสองจึกนะฮะน่าจะพอดีเนาะเออ โอ้ยแอบไม่พออ่ะทุกคนแต่ว่า อ่ะอ่ะอ่ะไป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 นิดนึงนิดนึง เออเขาต้องมีเสื้อใส่ไงทุกคนต้องมี skin ไม่มี skin มันแบบอยู่ไม่ได้มันไม่เท่อะ มาเราก็รับมิโนทาร่าสองตัวพร้อมกับ skin ถักทอรังไหม costume ที่ออกแบบมาให้เข้ากับห้วงลึกตาบาปของมิโนทาร่า นะโดนไปอีกหนึ่ง มาทุกคนตัวแม่ของเรา โอ้โห แซบเวอร์สมเป็นตัวแม่นะ หุ่นเหินอะไรก็คือเชฟบะเวอร์ กดเพิ่มดาวไปให้เจ้ ไปเจ้ มิโนทาร่าหนึ่งดาวนะคะ ปลดล็อก passive ตรึดตรึดชวิงออกมานะ
千万人といえども我ゆかん。
นี่ฮะระดับเพิ่มดาวเอฟเฟกต์จอมปีศาจสิ้นสุด จะได้รับในส่วนของแต้ม
これこそ真なる自由だ。
ultimate หนึ่งแต้มก็คือเหมือนมีแต้มต่อนั่นแหละเนาะเออ และนี่คือ skin ถักทอลังไหมนี่ใส่เป็นสีขาวนะคะ แล้วก็อุ้ยเหมือนแอบโป๊ขึ้นนิดนึงปะเหมือนเขาเปิด see-through อ่ะทุกคน แล้วก็มีแบบถุงน่องขาดขาดอะไรอย่างงี้นะเออ ก็แจ่มอยู่แจ่มอยู่สวยอยู่ แต่ว่ามันไม่เปลี่ยนพื้นหลังหรอ อยากให้มันเปลี่ยนพื้นหลังด้วยอ่ะ อุ้ยอันนี้คือ ยู อาร์ ใช่ไหม อ๋อ ยู อาร์ ก็คือโป๊กว่าระดับ <laughs> โอเค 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 ก็คือกลายร่างปุ๊บโป๊กว่าเดิมอะไรประมาณนั้นเนาะทุกคน เออ แต่ว่าเราซื้อ skin ละโป๊เลยไม่ต้องรออัปเกรดนะ เออ นี่เลิศสวยงามมาก เออ เดี๋ยวขอตัวไปปั้นในส่วนของเจมิโนทาร่าก่อนเนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะจะชอบคลิปนี้กัน คือมิโนทาร่าเนี่ยเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่บอกเลยว่าโคตรใช้ได้นานนะทุกคน แล้วคือเป็นตัวแสงมืดที่แบบเก่ง อย่างน้อยก็อยากให้มีตัวหนึ่งจริงๆเนาะ เออ ถ้าเก็บพาโทสแดงทันก็จัดมาสักหนึ่งตัวแล้วกัน เพราะว่าเจ้แบบว่าเลิศอยู่เนาะ เพราะว่าตัว skill ultimate ของเขาเนี่ยคือแค่แค่ใช้การ์ดเนาะก็ได้แต้ม skill สามารถใช้ ultimate ได้เลยเนาะ แล้วก็เนี่ยพอแบบเจ้เข้าสู่ร่างแบบพอใช้แบบแต้ม ultimate เท่ากับศูนย์เมื่อพลังงาน ultimate เท่ากับศูนย์เนี่ยเจ้ก็จะตีหมู่เนาะ แล้วก็นี่แหละจะเจวีน เจระเบิดนะหนึ่งแมตช์เนาะก็ค่อนข้างที่จะปังอยู่นะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนสำหรับคลิปนี้ชอบนี้ฝากกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้เราเจอกันใหม่มื้อมื้อเจอไอ